สวัสดีครับผมโชกุนคนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะมาต่อ part 3 part 3ผมจะเลี้ยงเจ้าอะไรผมเตรียมไว้แล้วนะครับ ตอนนี้ผมเมื่อวานผมนอนนะครับ ตอนนี้ ผมก็จะเข้าไปที่ผมเคยเลี้ยง ผมจำไม่ได้แล้วว่าผมซื้อตัวไหน นี่เอาตัวมาเลี้ยง แล้วก็ตอนนี้ กำลังจะเข้านะครับ วันนี้ก็จะเข้าแล้ว นี่อย่างนี้เลย เดี๋ยวผมต้องรีนะ แล้วก็ ผมไม่สามารถถ่ายรูปเข้าไปได้ นะเครื่องนั้นมันดับมันก็เลยถ่ายรูปไม่ได้ นี่ยังไม่มีอะไรนะ
ยิ้ม
อย่า
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ผมก็ย้ายว้าว แล้วก็ ที่เดิม
อ่ะ อะไรอ่ะ
โอเค
บอกโอเคปะ
งานไม่มีทางครับ ผมจะไล่เขาออกเพราะว่าเขาไม่มีทาง เป็นแค่สองตัวเอง ก็ตอนนี้ผมกำลัง จะไป ไว้ตกนะครับ เพราะว่าผมต้องรีบไป ไปผิดทางนะครับ ก็นี่คือสิงโตของผม นี่คือสิงโตครับยังอยู่ดีกินดีนะครับ มันกินกันหมด นี่ครับสิงโตกำลังโค้งอยู่ 100% เกือบ 100% นะ บางนั้น ตัวมีอาการ แล้วก็ตัวนี้ ตัวเมียก็อยู่ตรงนี้ครับไม่นาน ไม่ใช่ไอ้พวกนี้นะครับ ไม่ใช่นะครับ ก็คือ
อ้าว ยูทูบเบอร์ไม่พูดเลย ท่านผู้ชมก็จะดูแล้วแหละ
แล้วก็ หาอยู่ ด้วยนะครับ
ยูทูบเบอร์ทำไมเงียบจัง
มันยังพูดไม่ได้มันไอ แล้วก็อันนี้นะครับ นี่ครับแล้วก็อันนี้อีก ผมจะเลี้ยงให้พวกนี้ครับ เอาขอดูก่อน
แล้วก็ขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะครับมีไอนิดหน่อยนะครับ
ขอโทษด้วยนะครับผมมีไอนิดเดียวนะครับ เพราะว่าป่วยนะครับ ผมจะป่วยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ถ่ายคลิปมานาน แล้วก็ตอนนี้ผมก็ กำลังจะ ต้องไปให้สุดนะครับโอเคไม่มีนะคะ บ่อน้ำ แล้วก็ หาอยู่โอ้ยมี นี่ครับนกที่ผมจะเลี้ยงมันคือไดโนเสาร์ ไอ้กองเกต
มาว่าไปหาหมอเถอะ
หาหมอเลย หาหมอเลยโชกุน แต่ไม่จะเป็นหวัด
คุณ แล้วก็อันนี้ นะ แล้วก็อันนี้นะครับ อันนี้คือรู้ว่าเกรด2กล้องนะครับมันต้องใหญ่หน่อย
จริงมาว่าไปหาหมอเดี๋ยวรอหมอเปิดก่อนไหม เดี๋ยวรอหมอเปิดรับโทรศัพท์ก่อนนะ3 4
โชกุนเตรียมตัวไป เพราะงั้นหมาต้องเตรียมตัวไปส่งป๊าป๋าก่อนอะ ใช่ไหม โอเคไหม เราต้องไปส่งกับป๊าลูกเล่นอยู่บ้านก่อนนะ ถ้าลูกยังไม่อาบน้ำนะ โชกุนต้องอาบน้ำนะเดี๋ยวไปหาคุณหมอครับ stop ก่อน stop ก่อนได้ไหม stop ก่อน
ยัง ตอนนี้ผมก็กำลัง จะ
stop ก่อน stop ก่อนจะไปหาเตรียมตัวไปหาคุณหมอบอกเพื่อนๆว่าเตรียมตัวไปหาคุณหมอก่อนครับ
แล้วก็ตอนนี้มันยัง ตอนนี้ก็กำลัง ส่งนะครับผมจะเร่งความเร็ว
มีตังค์ไหม
1 2
ฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอา
โชกุนอาบน้ำเลยของเวิร์
ก็ ตอนนี้
โชกุนมาอาบน้ำมา
ยังถ่ายคลิปไม่เสร็จเดี๋ยวต้องพูดว่า อันนั้นก่อน เพราะว่าลูกจะสร้างกล่องเดียวแล้วก็ ไปเลย เราให้เป็นตัวผู้ ตัว ตัว ผู้ตัวผู้ตัวผู้ ชอบเหรอ
เฮ้ยคนป่วยเพื่อนเขาไม่ดูหรอกมาแล้วมาแล้วเอา stop ก่อนหยุดก่อนแล้ว โชกุน อ้าวทำไมไม่ฟังอ่ะยูทูบเบอร์
แล้วก็ตอนนี้ผมกำลัง ตรงนี้นะครับ แล้วก็นี้ โอเค 100% แล้วก็ตอนนี้ผมก็จะสร้างของเล่นให้มันนะครับกลับบ้าน นี่นะครับ นี่คือบ้านของมัน มาเล่น ในวันนี้ ไอ้เท่านี้เลย หารู้ได้ไง โดเรมีโซฟาลาทีโดลา เด็กกำลังอยู่ในน้ำ
เอาโชกุนเอาหยุดได้แล้วพอได้แล้ว
แล้วก็ ผมจะสร้างน้ำให้มันบ่อเล็กๆนี่บ่อใหญ่นะ ผมว่าผมสร้างแค่นี้แหละ แล้วก็ตอนนี้ผมกำลังจะเอาเป็ดของเล่นนะเป็ดของเล่น
ผมกำลังจะไปหาคุณหมอครับหยุดได้แล้วโชกุน่
เป็ดของเล นลงไป แล้วก็ตอนนี้ผมก็จะเอา
โชกุนมันยาวเกินไปเดี๋ยวเพื่อนเขาไม่ดูเอาแล้วมา
ตัวนี้ แล้วก็นี้ อันนี้
มันยาวเกินไปยาวเกินไป
อันนี้ แล้วก็อันนี้จบแล้วครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
เอา stop
สวัสดีครับกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ บายครับ